อ่าสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ควยตูบนะครับ วันนี้พี่ตูบทักทายนะครับ ยาม สายๆนะครับ ตอนนี้ก็ท้องฟ้าเริ่มจะปิดอีกแล้วนะครับ เมฆฝนมาแล้วนะครับ พี่ตูบพามาขายองุ่นนะครับ วันนี้องุ่นไข่ปลาคาเวียร์สดๆใหม่ๆแล้วครับ เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ หวานเจี๊ยบช่อใหญ่ๆเลยนะครับ วันนี้ออกจากห้องเย็นใหม่ๆเลยนะครับ วันนี้ องุ่นไข่ปลาสวยๆสดๆใหม่ๆช่อใหญ่ยาวๆเป็นปั้นเป็นปั้นเลยนะครับ ไข่ปลาตัวสวยนะครับ วันนี้สวยมากเลยครับ ช่อใหญ่ๆยาวๆเลยครับ หวานเจี๊ยบเลยนะครับ ไข่ปลาคาเวียร์ของแท้นะฮะไร้เม็ดนะฮะหวานเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบสดๆใหม่ๆเลยครับพี่วันนี้ โลละเจ็ดสิบบาทครับเจ็ดสิบบาทโลครึ่งร้อยเดียวครับ โลครึ่งร้อยเดียวครับเจ็ดสิบบาทโลครึ่งร้อยเดียวองุ่นไข่ปลาตัวสวยนะครับ สดสดใหม่ๆก้านเขียวเลยนะครับก้านเขียวเลยนะฮะดูได้นะฮะเขียวเลยฮะสดสดใหม่ๆตะกร้าสามร้อยยี่สิบบาทนะครับห้ากิโลนะฮะสามร้อยยี่สิบบาทห้ากิโลสนใจฮะทักทายมาได้เลยนะครับ ทักทายพี่ตู่มาได้เลยนะครับวันนี้องุ่นสดสดใหม่ๆนะครับ เย็นเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลยครับพี่ เย็นเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลยครับองุ่นสดสดใหม่ๆองุ่นไร้เมล็ดนะครับ ไร้เมล็ดไข่ปลาคาเวียร์หวานเจี๊ยบเลยครับช่อใหญ่ๆนะครับซื้อกินก็ได้ซื้อฝากซื้อไหว้ได้ทั้งหมดเลยนะครับองุ่นสวยๆสดๆใหม่ๆ ตะกร้าละสามร้อยยี่สิบบาทครับวันนี้สามร้อยยี่สิบบาทห้าโลนะฮะสวยๆสดๆใหม่ๆแล้วครับเป็นปั้นเป็นปั้นเลยฮะ
เอามากันแล้วนะคะองุ่นไข่ปลานอกมากันแล้วนะพี่นะโลครึ่งร้อยเดียวนะคะหวานเจี๊ยบก้านสวยสดใหม่เลยนะคะมาซื้อกันได้
ไข่ปลาคาเวียร์นะฮะหวานเจี๊ยบเลยครับ ก้านเขียวๆเลยครับวันนี้
องุ่นไข่ปลานอกมากันแล้วนะคะ โลครึ่งร้อยเดียวมากันแล้วนะพี่นะมาซื้อกันได้เลยเจ็ดสิบบาทโลครึ่งร้อยเดียวนะคะมาซื้อกันได้
สวยสดงดงามมากเลยครับวันนี้สดสดใหม่ๆเลย
องุ่นไข่ปลานอกมากันแล้วนะคะโลครึ่งร้อยเดียว
ช่อใหญ่ๆยาวๆปั้นใหญ่ๆหวานเจี๊ยบเลยครับ
องุ่นหวานดินมาแล้วนะคะโลครึ่งร้อยเดียวนะคะมาซื้อกันได้เลย
ตะกร้าละสามร้อยยี่สิบบาทนะครับวันนี้
สนใจซื้อองุ่นไข่ปลานอกมากันแล้วนะคะโลครึ่งร้อยเดียวนะคะสดใหม่ก้านเขียวเลยนะคะมาซื้อหากันได้
ออกจากห้องเย็นใหม่ๆเลยฮะ
องุ่นไข่ปลานอกมากันแล้วนะคะสวยๆสดใหม่เลยนะคะโลครึ่งร้อยเดียว โลครึ่งร้อยเดียวนะคะ